สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะบีมารีวิวรถกระบะเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับคันนี้เป็นของแบรนด์ Mazda นะคะ เป็น Mazda BT ห้าสิบ นะคะ สามจุดสอง Pro คันนี้เป็นรถกระบะ สี่ ประตูนะคะ เกียร์ออโต้เป็นตัวขับ สี่ หรือว่าตัว โฟร์ wheel นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะบีแนะนำเลยคันนี้นะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลยสำหรับราคาคันนี้นะคะอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนหกหมื่น กว่ากิโลเมตร สภาพรถสวยกริบนะคะ คันนี้เก็บงานแล้วเรียบร้อยนะคะ สวยๆเลยล้างดูดฝุ่น แล้วก็เอามารีวิวให้คุณลูกค้าได้ชมกันเลยสำหรับ Mazda BT ห้าสิบ คันนี้ เดี๋ยวบีพาชมรายละเอียดรอบๆตัวรถของรถคันนี้กันก่อนดีกว่าค่ะ สำหรับไฟคู่หน้านะคะ เป็นไฟ multi-reflector มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะคะ กระจังหน้าเป็นลายรังผึ้งสีดำ ตรงกลางประดับด้วยโลโก้สัญลักษณ์ของเขาเลยนะคะ คันนี้มาพร้อมล้อแม็กเป็นล้ออัลลอยเดิมจากโรงงานขอบ สิบแปด แล้วก็ชุดบันไดข้าง แบบนี้นะคะ เป็นรถ โฟร์ wheel เลย นะคะ กระจกมองข้างนะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างเป็นโครเมียม มือจับเป็นโครเมียม ตัวรถเป็นสีดำ ตรงนี้นะคะ เป็นรุ่นของเขานะคะ High Laser เป็นตัวยกสูงนะคะอ่ะ ด้านท้ายก็ประดับด้วยโลโก้สัญลักษณ์ชื่อรุ่นของเขาเลย บี ที ห้าสิบ Pro นะคะ สวยๆเลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่นะคะ บีแนะนำคันนี้เลยสวยกริบแบบนี้นะคะ ออกรถฟรีดาวน์ผ่อนได้นานสูงสุด เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ ค่างวดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะะเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่า พวงมาลัย multifunction นะคะ เลขไมล์ สองแสนหกหมื่นสองพันเก้าร้อยสิบสาม กิโลเมตรนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ แอร์อนาล็อก วิทยุเดิมจากโรงงานนะคะ สวยๆเลยค่ะ เบาะเป็นเบาะสีดำ เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สวยกริบเลย คันนี้ ลูกค้าท่านใดที่มองหานะคะ รถกระบะขับสี่ มี มีเข้ามาแล้วนะคะ มาจับมาจองกันได้เลย คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลย อันนี้เป็นด้านหลัง ห้องผู้โดยสาร กว้างขวางนะคะ นั่งเดินทางไกลๆก็นั่งสบายนะคะ ตัวนี้ สวยกริบเลย เดี๋ยวบี้พาชมห้องเครื่องกันดีกว่าค่ะ ส่วนต่อไปนะคะ เรามาชมในส่วนของห้องเครื่องของรถคันนี้นะคะ คันนี้นะคะจะได้เป็นเครื่อง สามจุดสอง ลิตรนะคะ หรือว่าเครื่อง สามพันสองร้อย ซีซี สภาพห้องเครื่องนะคะ แห้งไม่มีคราบเยิ้มคราบน้ำมันเลย นะคะ อันนี้คันหน้าเดิมๆเลย ไม่บิดไม่เบี้ยวนะคะ คันหน้าเดิมๆ สวยกริบแบบนี้เลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ โทรหาบีได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หก แปด หก ห้าเจ็ดสอง หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้โพสต์ กดลิงก์และแอดไลน์มาได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ แต่ว่าอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลนะคะ บีมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ทั่วประเทศเลย ทักมาได้เลยนะคะ ออกรถคันนี้ฟรีดาวน์เลยสำหรับ Mazda BT ห้าสิบ นะคะ สามจุดสอง Pro คันนี้รถปี สองพันสิบสอง รถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ธรรมดาขับ สี่ นะคะ ราคาที่ สามแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนหกหมื่น กว่ากิโลเมตรเท่านั้น สนใจคันนี้ทักมาได้เลยสำหรับลูกค้านะคะที่ชอบคลิปนี้กดติดตามกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ